สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องชาวอีสานทุกผู้ทุกคน คลิปนี้พามาติดตามประกาศฉบับที่ สาม ของกรมอุตุนิยมวิทยา เรื่องอากาศแปรปรวนบริเวณประเทศไทยตอนบน มีผลกระทบจน สิบเก้าฮอดยี่สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะจ๊ะเนาะ เนื่องจากคลื่นกระแสลมฝ่ายตะวันตกจากประเทศเมียนมา จะพัดเข้ามาปกคลุมภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบน ประกอบกับบริเวณความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นจากประเทศจีน ได้แผ่ลงมาปกคลุมประเทศเวียดนามตอนบนแล้ว คาดว่าจะแผ่ลงมาปกคลุมภาคตะวันออกเฉียงเหนือและทะเลจีนใต้ในมื้อนี้ สิบเก้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ส่งผลให้มีลมใต้และลมตะวันออกเฉียงใต้พัดนำความชื้นจากทะเลจีนใต้และอ่าวไทยเข้ามาปกคลุมประเทศไทยตอนบน ลักษณะเช่นนี้ก็สิเฮ็ดให้บริเวณดังกล่าวมีอากาศแปรปรวนค่ะ โดยสิมีพายุฝนฟ้าคะนอง ลมกระโชกแรง และการลูกเห็บตกบางแห่งบางพื้นที่ในระยะแรก หลังจากนั้นช่วง ยี่สิบถึงยี่สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ หกห้า อุณหภูมิจะลดลง โดยภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือ อุณหภูมิจะลดลง ห้าถึงเก้า องศาเซลเซียส ส่วนภาคกลาง ภาคตะวันออก รวมทั้งกรุงเทพและปริมณฑล อุณหภูมิจะลดลง สามถึงห้า องศาเซลเซียส ก็ขอให้พี่ๆน้องๆระวังอันตรายจากพายุฝนฟ้าคะนอง ลมกระโชกแรง และกะฟ้าผ่านะจ๊ะ โดยบ่ไปอยู่ในที่โล่งแจ้งใต้ต้นไม้ใหญ่และก็ป้ายโฆษณาที่บ่แข็งแรง เกษตรกรก็ควรป้องกันและระวังความเสียหายที่จะเกิดขึ้น ขอโทษขออภัยหลายๆเสียงดังเด้อจ้าลูกก็ต้องเลี้ยงคลิปก็อยากเฮ็ดเนาะสำหรับคลิปนี้กี่ขอตัวลาไปก่อนไปแล้วจ้าบ๊ายบาย